สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้มาฉีดยากันนะครับผม วันนี้อากาศ ไม่ร้อนครับ เดี๋ยวจะพาไปฉีดยากันนะครับวันนี้ นู่นแหละครับแปลงนอกบ้านครับไปครับไปฉีดยากัน ว่า อากาศวันนี้ไม่ร้อนก็จะว่าจะเอาก่อน ก่อนที่ฝนจะมาเนาะครับ ไปฉีดยาช่วยกันครับพี่ๆเพื่อนๆไป โอเคครับเดี๋ยวชมคลิปไปด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้มาฉีดยาแปลงนอกครับ แปลงนอกบ้าน รอไม่ไหว <laughs> รอไม่ไหวเลยหญ้าขึ้นตึกเลย <laughs> ครับรอคนฉีด วันนี้ได้โอกาสครับได้จังหวะ ยาฆ่านะครับผม สารเคมีที่ปราบศัตรูพืช อ่า อ้อยตอสามนะครับแปลงนี้อ้อยตอสาม ถามว่าขึ้นดีไหม มันเป็นห่วงห่วงของ ของอ้อย เป็นบางบางบางห่วงก็ขึ้นไม่ดีบางห่วงก็ขึ้นดีแต่อ่าวนี้รู้สึกจะขึ้นดีหน่อยครับ อ่าวมาด้านตะวันตกนี่จะขึ้นดีหน่อย วันนี้ฉีดยาครับ ข่าวกรมอุตุบอกว่าจะแล้งประมาณกลางกลางเดือน ก็เลยจัดไว้ก่อนครับจังหวะแล้ง นี่นะครับตามที่บอกการฉีดยาก็ใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ก็จะปรับระดับความเป็นฟองของ ยาของยา <laughs> ปรับความระดับเป็นการเป็นฟองของยาก็จะไม่ ไม่เปียกหลังคนฉีด วันนี้ก็ บอกว่าฝนไม่มา มาก็มาน้อยครับ เมื่อวานบอก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ฝนไม่มี ตัดสินใจฉีดเลยดีกว่าครับ แปลงนู้นปลูกใหม่ครับสามไร่ แปลงสามไร่นั้นปลูกใหม่ก็ ฉีดคุ้มค่าไปแล้วครับ ฉีดคุ้มค่าไปแล้วก็เหลือแต่จะรอจังหวะ ขึ้นน้ำครับ เอาน้ำใส่ ยาชุดนี้จะเป็นยาดูดซึมก็จะ ตายช้าหน่อยครับนี่ฉีดได้สามวันเลยครับ ตายช้านิดนึง ยาที่ฉีดอยู่ที่แปลงต้นมะตูมหรือว่าแปลงฟาร์มไก่ ก็จะตายช้านิดนึง แต่ยาชุดนี้ดีอย่างหนึ่งคืออ้อยไม่งันครับ อ้อยไม่งัน ก็จะมีปลายใบ แหลมๆไหม้นิดๆเป็นยา สำหรับฉีดอ้อยโดยเฉพาะฉีดฆ่าหญ้าในไร่อ้อยโดยเฉพาะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้หน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน คิดถึงนะครับทางใต้ทางเหนือตะวันตกออกครับ เป็นกำลังใจให้คนทำไร่อ้อยด้วยเด้อ ครับ ครับก็วันๆก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้อ้อย อ่าบางทีก็วัวมั่ง เหนื่อยๆก็ไปทำบุญกัน <laughs> ครับ ไปทำบุญทำกุศล หล่อพระ ทำบุญต่างๆครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆมาทางนี้มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ วันๆก็อยู่แต่ในไร่อ้อยครับ นี่ให้ฉีดไปครึ่งเดียวครับให้ฉีดให้ฉีดไปครึ่งเดียวก่อน เพราะฉีดยาวมันก็จะ <laughs> เดินยาวไป ให้เอาทีละครึ่งก่อนครับ เอาทีละครึ่งทีละครึ่ง วันนี้สตาร์ทอย่างน้อยสองถังครับ สี่ร้อยลิตรนะครับ ถังละสองร้อยลิตร ถังละสองร้อยลิตร คนฉีดบอกว่า สู้โว้ย <laughs> สู้โว้ย บรรยากาศดีสู้โว้ยครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆอากาศรู้สึกจะ แดดไม่ค่อยออก ช่วงนี้เกษตรกรชาวไร่ก็เริ่มปรับปรุงหรือบำรุง การรักษาวัชพืชหรือว่า ฆ่าวัชพืชปรับปราบวัชพืชไว้ก่อนช่วงระหว่างฝนทิ้งช่วงนะครับพี่ๆเพื่อนๆ เกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ประมาณนี้แหละครับช่วงระหว่างเดือน เดือนนี้เดือนละเดือนมิถุนาใช่ไหม เดือนมิถุนายนนะครับปีพศสองห้าหกหก วันนี้วันที่สิบอ่าเท่าไหร่ วันที่สิบ ที่สิบหกไม่ไม่ใช่วันที่สิบหกวันที่สิบสิบสี่สิบสามนะครับสิบสามแก้ไขนะครับที่สิบสามเดือนมิถุนายน การสูงของอ้อยก็ประมาณนี้ครับให้ปุ๋ยไปรอบหนึ่งครับฝังปุ๋ยไปแล้วแปลงนี้ ครับ ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เป็นกำลังใจให้คนฉีดยาหน่อยนะครับผม <laughs> สู้ไว้ <laughs> สู้ไว้สู้ไว้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ท้ายสุดสุดท้ายก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนฉีดยาไล่อ้อยด้วยครับผมท้ายสุดสุดท้ายไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายทำงานก่อนเด้อทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ